ยินดีต้อนรับสู่ Audiobook ช่องนิยายเสียงฟังเพลิน ก่อนรับฟังอย่าลืมมากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
ตอนที่ สี่ เช้ามืดของวันใหม่มาถึงในที่สุด บริเวณที่กลุ่มเดินทางแคมป์พักอยู่นั้น เต็มไปด้วยความเงียบสงบ แม้มีทหารหลวงยืนคุมกันอยู่ทั่วแคมป์แต่บรรยากาศกลับเงียบ จนสามารถได้ยินเสียงของสายลมที่พัดผ่านใบไม้ได้อย่างชัดเจน หลานอวินรู้สึกถึงความสงบที่อยู่ในอากาศ แต่ในใจของเขากลับเต็มไปด้วยความสงสัยและคำถามมากมาย พลังที่ตื่นขึ้นในตัวเขายังคงเป็นเรื่องที่เขายังไม่เข้าใจอย่างแท้จริง แม้ว่าเขาจะสามารถควบคุมมันได้บ้างในบางครั้ง แต่มันยังไม่เพียงพอที่จะทำให้เขามั่นใจในการใช้มัน ไปเหรินยืนอยู่ห่างออกไปเล็กน้อย ขณะที่เขามองไปยังทิศทางที่มืดมิด เหมือนเขากำลังพิจารณาอะไรบางอย่างในใจ หลานอวินยืนนิ่งมองไปเหริน ท่านไปเหริน หลานอวินเรียก ไปเหรินหันมามองเขาด้วยแววตาที่เคร่งขรึม เจ้ากำลังคิดอะไรอยู่ หลานอวินถาม ไปเหรินเงียบไปชั่วขณะ ก่อนจะเดินมาหาหลานอวิน ข้าคิดว่าข้าต้องบอกเจ้าเรื่องบางอย่างเกี่ยวกับการเดินทางครั้งนี้ ไปเหรินพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนลง หลานอวินยืนนิ่ง เขารู้สึกถึงความหนักใจในคำพูดของไปเหริน เกี่ยวกับอะไร หลานอวินถามอย่างไม่ค่อยเข้าใจ ไปเหรินมองไปที่ท้องฟ้าและเริ่มพูดต่อ เรื่องของมังกรแห่งเพลิง เจ้ารู้หรือไม่ว่ามันไม่ใช่แค่พลังธรรมดา แต่มันยังมีบางอย่างที่เชื่อมโยงกับการล่มสลายของราชวงศ์ในอดีต พลังนั้นเคยถูกปิดบังมานาน และตอนนี้มันกำลังถูกปลุกขึ้นอีกครั้ง หลานอวินได้ยินเช่นนั้น ก็เริ่มรู้สึกถึงความจริงจังที่อยู่เบื้องหลังคำพูดของไปเหริน พลังของข้ามันเกี่ยวข้องกับการล่มสลายของราชวงศ์ หลานอวินถามด้วยความสงสัย ไปเหรินพยักหน้า ใช่ และเจ้าคือผู้ที่มีพลังนั้นในตัว เจ้าอาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะเปิดเผยหรือปิดผนึกพลังนี้ให้หายไปตลอดกาล หลานอวินหันมองไปที่แผลรูปมังกรที่ยังคงเรืองแสงอยู่ที่แขนซ้ายของเขา เขารู้สึกถึงบางสิ่งที่กำลังเชื่อมโยงเขากับอดีตที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อน แต่ข้าจะทำอย่างไร ข้าควบคุมมันไม่ได้ ข้ารู้สึกเหมือนมันจะทำร้ายข้าแดง หลานอวินพูดออกมาอย่างไม่แน่ใจ ไปเหรินยิ้มบางๆ และยกมือขึ้นแตะที่ไหล่ของหลานอวิน เจ้าจะต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับมัน การควบคุมพลังนั้นไม่ได้มาจากการฝืนตัวเอง แต่จากการเข้าใจและยอมรับมัน พลังที่แท้จริงมาจากการทำความเข้าใจในตัวเอง หลานอวินมองไปที่ไปเหริน และรู้สึกถึงความมุ่งมั่นที่แฝงอยู่ในคำพูดนั้น ข้าจะพยายามเรียนรู้ให้เร็วที่สุด หลานอวินกล่าวออกไปอย่างมั่นใจ แต่ขณะที่เขากำลังตั้งใจพูด คำพูดของไปเหรินก็ทำให้เขารู้สึกถึงความหนักหน่วงของภาระที่ต้องรับ ทันใดนั้นเสียงของทหารหลวงดังขึ้น ท่านไปเหริน มีการเคลื่อนไหวจากทางทิศเหนือ เหมือนว่าจะมีผู้มาใหม่ ไปเหรินหันไปมองอย่างรวดเร็ว เตรียมตัว อย่าประมาท ไปเหรินสั่งด้วยความรวดเร็ว ทหารหลวงรีบจัดระเบียบและเตรียมอาวุธขึ้นมาอย่างพร้อมเพรียง หลานอวินรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวในอากาศ เขารู้ว่าเขากำลังต้องเผชิญหน้ากับการทดสอบครั้งใหญ่ ความกลัวที่ไม่เคยมีมาก่อน เริ่มเข้ามากลบความกล้าหาญในใจ หลานอวินพยายามควบคุมลมหายใจและยืนอย่างมั่นคง เขารู้ดีว่าถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องพึ่งพาพลังของตัวเอง เพื่อปกป้องคนที่เขารัก และเพื่อหยุดยั้งการจอมล่าของสมาคมเงาสะบั้น ในขณะนั้นเอง เงาร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นจากเงามืด ขณะนั้นคือบุคคลที่ดูมีพลังและท่าทางที่ชาญฉลาด มันไม่ใช่นักฆ่าทั่วไป แต่มันคือใครบางคนที่น่าจะเป็นคนสำคัญในสมาคมเงาสะบั้น หลานอวินรู้สึกถึงแรงกระตุ้นที่มาจากภายในตัวเขา พลังในร่างกายเริ่มเต้นแรงขึ้น เขารู้ว่าเขาจะต้องตัดสินใจในทันที คุณคือตัวการที่ทำให้ทุกคนต้องตกอยู่ในความหวาดกลัวใช่ไหม หลานอวินกล่าวเสียงเรียบ บุคคลที่ปรากฏตัวยิ้มบางๆ และยักไหล่ ก็ไม่ผิดนัก เสียงนั้นแฝงไปด้วยความเย็นชา แต่ข้าคือผู้ที่เจ้าต้องเผชิญในที่สุด การเผชิญหน้าครั้งใหม่ เริ่มขึ้นเมื่อเงาร่างนั้นก้าวออกมาจากความมืด ขณะที่กลุ่มของหลานอวินและไปเหรินยืนระมัดระวัง สายตาของหลานอวินจับจ้องไปที่บุคคลนั้น รู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นที่กระจายออกจากร่างของมัน ไม่เหมือนใครที่เขาเคยเจอ บุคคลนี้ไม่ได้แค่เป็นนักฆ่าธรรมดา แต่มันคือผู้ที่มีพลังบางอย่างที่หลานอวินยังไม่สามารถรับรู้ได้ ท่านคือใคร หลานอวินถามเสียงหนัก แน่นอนว่าเขารู้ว่านี่ไม่ใช่คนธรรมดา บุคคลนั้นยิ้มออกมาอย่างชั่วร้าย พร้อมกับเสียงหัวเราะเบาๆ ที่ทำให้หลานอวินรู้สึกขนลุก ข้าคือคนที่เจ้าจะต้องเผชิญในที่สุด มันตอบพร้อมกับลำแสงในดวงตาที่เหมือนจะเจาะลึกเข้าไปในจิตใจของหลานอวิน หลานอวินรู้สึกถึงแรงกดดันที่เพิ่มขึ้น เขารู้ว่าการเผชิญหน้าครั้งนี้จะเป็นการต่อสู้ที่เขาต้องใช้พลังของตัวเอง แต่เขาก็ยังไม่แน่ใจว่าจะควบคุมมันได้อย่างไร ไปเหรินที่ยืนอยู่ข้างๆหลานอวินยืนนิ่ง มือข้างหนึ่งจับดาบในฝัก แต่สายตาของเขาจับจ้องไปที่ศัตรูอย่างไม่ลดละ เจ้ามาจากสมาคมเงาสะบั้นใช่ไหม ไปเหรินถามเสียงต่ำ บุตรคนนั้นพยักหน้าเล็กน้อยก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงที่เรียบเฉย ใช่ ข้าคือหนึ่งในผู้ที่ได้รู้จักพลังที่เจ้ามี และพวกเราไม่ต้องการให้มันเป็นอันตรายต่อแผ่นดินนี้ มันกล่าวออกมาอย่างแช่มช้า แต่แฝงไปด้วยความมั่นใจ หลานอวินยังคงรู้สึกถึงความสงสัยในตัวเอง เขาไม่เข้าใจว่าพลังที่เขามีอยู่ในตัว มันสามารถเป็นภัยได้อย่างไร และทำไมพวกนี้ถึงต้องการมัน แต่สิ่งที่เขารู้คือ หากเขายอมให้ความกลัวเข้ามาครอบงำ เขาจะไม่สามารถปกป้องตัวเอง หรือคนที่เขารักได้ ถ้าเป็นเช่นนั้น ข้าจะไม่ยอมให้พวกท่านทำลายชีวิตของข้า หลานอวินพูดด้วยเสียงที่หนักแน่น เขากำมือแน่นและรู้สึกถึงพลังในตัวที่เริ่มตื่นขึ้นอีกครั้ง ไปเหรินหันมามองหลานอวินและยิ้มบางๆ เขารู้ดีว่าเวลานี้หลานอวินกำลังพัฒนาความสามารถของตัวเอง เจ้าเริ่มเข้าใจแล้ว แต่จำไว้พลังนั้นอาจจะทำร้ายเจ้าได้ หากใช้มันไม่ถูกทาง ไปเหรินกล่าวด้วยความจริงจัง หลานอวินพยักหน้าอย่างมั่นใจ เขาไม่สามารถทนต่อการถูกจับตามองจากกลุ่มสมาคมเงาสะบั้นได้อีกต่อไป เขาต้องยืนหยัดและปกป้องสิ่งที่สำคัญ ในขณะที่การเผชิญหน้ากำลังจะเริ่มขึ้น พลังที่เก็บซ่อนในร่างกายของหลานอวินเริ่มไหลเวียนอย่างรุนแรง มือซ้ายที่มีแผลรูปมังกรส่องแสงเรืองรองขึ้นอีกครั้ง ร่างของเขาค่อยๆเต็มไปด้วยพลังที่อัดแน่นจนแทบจะควบคุมไม่ได้ หลานอวินเตือนด้วยเสียงที่หนักแน่น อย่าปล่อยที่มันหลุดออกไปจนควบคุมไม่ได้ หลานอวินหันไปมองไปเหรินและพยักหน้า เขาต้องหาวิธีที่ใช้พลังนี้อย่างระมัดระวัง ไม่ให้มันทำลายทุกสิ่งที่เขากำลังปกป้อง ทันใดนั้น นักฆ่าคนนั้นก็เคลื่อนไหว เขากระโจนเข้ามาอย่างรวดเร็วสะบัดดาบยาวในมือ และโจมตีไปที่หลานอวินอย่างไม่ทันให้ตั้งตัว หลานอวินต้องรีบหลบการโจมตีอย่างรวดเร็ว และพลันนั้นพลังที่ซ่อนในตัวเขาก็ระเบิดออกมา แสงสีส้มที่เปล่งออกจากแผลมังกรทำให้ทุกคนในที่นั้นต้องหลบออกไป จากนั้นพลังที่ออกมาในคราวนี้ไม่เหมือนครั้งก่อน มันไม่ใช่แค่พลังที่ปลดปล่อยออกไป แต่เหมือนเป็นการระเบิดของพลังที่ไม่สามารถควบคุมได้ นักฆ่าในชุดดำถูกพลังนั้นผลักออกไปจนกระเด็นตกลงจากหน้าผา เสียงของการล้มลงก้องไปทั่ว และร่างของนักฆ่าคนนั้นก็หายไปในความมืด หลานอวินยืนหอบหายใจ เขารู้ว่าเขาเพิ่งทำสิ่งที่เขากลัวที่สุด พลังที่เขาควบคุมไม่ได้กลับทำลายทุกสิ่งที่อยู่รอบตัว เจ้าทำได้ แต่เจ้ายังต้องเรียนรู้ ไปเหรินกล่าวด้วยเสียงหนักแน่น หลานอวินยืนอยู่ที่นั่น รู้ดีว่าการต่อสู้ครั้งนี้ไม่จบแค่การทำลายล้างศัตรู เขากำลังเผชิญหน้ากับตัวตนที่แท้จริง และพลังที่เขาต้องเรียนรู้ที่จะควบคุมให้ดีที่สุด ทันใดนั้น นักฆ่าคนนั้นก็เคลื่อนไหว เขากระโจนเข้ามาอย่างรวดเร็วสะบัดดาบยาวในมือ และโจมตีไปที่หลานอวินอย่างไม่ทันให้ตั้งตัว หลานอวินต้องรีบหลบการโจมตีอย่างรวดเร็ว และพลันนั้นพลังที่ซ่อนในตัวเขาก็ระเบิดออกมา แสงสีส้มที่เปล่งออกจากแผลมังกรทำให้ทุกคนในที่นั้นต้องหลบออกไป จากนั้นพลังที่ออกมาในคราวนี้ไม่เหมือนครั้งก่อน มันไม่ใช่แค่พลังที่ปลดปล่อยออกไป แต่เหมือนการระเบิดของพลังที่ไม่สามารถควบคุมได้ นักฆ่าในชุดดำถูกพลังนั้นผลักออกไปจนกระเด็นตกลงจากหน้าผา เสียงของการล้มลงก้องไปทั่ว และร่างของนักฆ่าคนนั้นก็หายไปในความมืด หลานอวินยืนหอบหายใจ เขารู้ว่าเขาเพิ่งทำสิ่งที่เขากลัวที่สุด พลังที่เขาควบคุมไม่ได้ กลับทำลายทุกสิ่งที่อยู่รอบตัว เจ้าทำได้ แต่เจ้ายังต้องเรียนรู้ ไปเหรินกล่าวด้วยเสียงหนักแน่น หลานอวินยืนอยู่ที่นั่น รู้ดีว่าการต่อสู้ครั้งนี้ไม่จบแค่การทำลายล้างศัตรู เขากำลังเผชิญหน้ากับตัวตนที่แท้จริง และพลังที่เขาต้องเรียนรู้ที่จะควบคุมให้ดีที่สุด สายลมบนยอดผา พัดกรรโชกแรง เส้นผมสีหมึกของหลานอวินสะบัดตามแรงลม ในดวงตายังแฝงความตื่นตระหนก ปะปนกับคำถามมากมายที่วนเวียนในใจ เขามองไปยังความว่างเปล่าที่ศัตรูหายไป ร่างในชุดดำของนักฆ่าจากสมาคมเงาสะบั้นไม่มีแม้เงา ทิ้งไว้เพียงเสียงสะท้อนของพลังมังกรที่เขาปลดปล่อย มันหายไปแล้วหรือ หลานอวินพึมพำกับตัวเอง ลมหายใจยังหอบพร่า ฝ่ามือซ้ายที่มีรอยมังกรเรืองแสง ยังไม่ยอมหายวับไปง่ายๆ ไปเหรินเดินเข้ามาใกล้อย่างเงียบเชียบ สายตาจับจ้องไปยังหลานอวินอย่างพินิจ ใบหน้าไร้อารมณ์ของเขาในยามปกติกำลังเคร่งขรึมกว่าที่เคย เจ้าเริ่มเข้าใจแล้วใช่หรือไม่ ว่าพลังนั้นไม่ใช่สิ่งที่เจ้าสามารถใช้ได้โดยไร้ผลลัพธ์ หลานอวินกำมือแน่น หันกลับมาเผชิญหน้ากับไปเหริน ดวงตาคมยังคงสั่นไหว มันเกิดขึ้นเอง ข้าไม่ได้อยากทำให้เขาตาย ข้าแค่ มันออกมาเอง พลังที่แท้จริงของเจ้ากำลังตื่นขึ้น หากไม่เรียนรู้ที่จะควบคุม มันจะกลืนกินเจ้าเอง ไปเหรินกล่าว พร้อมก้าวไปหยุดตรงหน้า ดวงตาสีอำพันล้ำลึก ประสานสายตากับหลานอวิน ถ้าเจ้ากลัวมัน เจ้าจะไม่มีวันเข้าใจมัน หลานอวินเม้มปาก สะกดกลั้นความรู้สึกสับสนระคนหวาดหวั่น พลังที่ซ่อนอยู่ในตัวเขา นี่มันคือคำสาปหรือพร ไม่นานเสียงฝีเท้าหนักก็ปรากฏขึ้นจากหลังแนวต้นไม้ เงาร่างหนึ่งก้าวออกจากม่านหมอก เผยให้เห็นชายชราในชุดคลุมเทาสว่าง ที่มีตราสัญลักษณ์ของตำหนักจักรพรรดิไร้ลักษณ์ปักอยู่กลางอก ชายชราโค้งเล็กน้อย ศิษย์เอกไปเหริน ตำหนักส่งข้ามาเพื่อตรวจสอบการปลดปล่อยพลังในเขตภูผาหมอกมังกร เจ้ากระทำการฝ่าฝืนข้อห้ามหรือไม่ ไปเหรินไม่ได้มีท่าทีตกใจแม้แต่น้อย เขาโค้งตอบตามธรรมเนียม กระหม่อมมิได้ฝ่าฝืน เพียงแต่ศิษย์ที่อยู่ในความดูแลเกิดตื่นพลังโดยไม่ตั้งใจ ชายชราเลื่อนสายตามามองหลานอวิน สีหน้าของเขาเปลี่ยนเล็กน้อย เมื่อเห็นรอยมังกรบนฝ่ามือซ้ายของเด็กหนุ่ม มังกรหวนคืนสู่ปฐพี หรือจะเป็นเจ้า อะไรนะ หลานอวินขมวดคิ้ว ท่านหมายความว่าอะไร ชายชราสบตาหลานอวินแวบหนึ่ง ก่อนจะหันไปมองไปเหริน เจ้าสองคนกลับตำหนัก ข้าจะรายงานเรื่องนี้ต่อผู้อาวุโสทั้งห้าโดยตรง เสียงสายฟ้าคำรามในเบื้องไกล ฟ้าเริ่มปกคลุมด้วยเมฆดำ ราวกับสะท้อนพลังที่เพิ่งถูกปลดขึ้นในร่างของหลานอวิน ณ ตำหนักจักรพรรดิไร้ลักษณ์ ภายในห้องโถงใหญ่ บรรยากาศเคร่งขรึม เสียงฝีเท้าของไปเหรินและหลานอวินสะท้อนในความเงียบ เสาหินหยกแกะสลักรูปสัตว์เทพสี่ทิศ ตั้งตระหง่าน สะท้อนอำนาจของตำหนักที่ยิ่งใหญ่ หลานอวินเดินตามไปเหรินอย่างสงบ แม้ในใจจะร้อนรน แต่เขารู้ว่าไม่มีทางย้อนกลับไปได้อีกแล้ว ที่ปลายห้อง ผู้อาวุโสทั้งห้าของตำหนักนั่งเรียงกันอย่างองอาจ สีหน้าของแต่ละคนต่างกันไป บางคนสงบ บางคนเครียด บางคนเหมือนซ่อนความหวาดหวั่นไว้ลึกๆ ศิษย์หลานอวิน เจ้าตื่นพลังได้อย่างไร ผู้อาวุโสหญิงนางหนึ่งถาม น้ำเสียงไม่อ่อนโยน หลานอวินจื้อตัวตรงพูดอย่างสัตย์ซื่อ ข้าไม่แน่ใจนัก มันเกิดครั้งแรกเมื่อตอนถูกทำร้าย ข้าคิดถึงใครบางคน แล้วก็เกิดปฏิกิริยา เขาชะงักเล็กน้อย จากนั้นข้าพยายามไม่ให้มันเกิดซ้ำอีก แต่ยิ่งห้ามมันยิ่งรุนแรงขึ้น จนเกิดเหตุที่หน้าผา ไปเหรินกล่าวเสริม ข้าเป็นพยาน เขาไม่ได้เจตนาปลดปล่อยพลัง เพียงแต่ตัวเขาดูเหมือนจะมีสายเลือดที่ไม่ธรรมดา บรรยากาศเงียบงัน ผู้อาวุโสท่านหนึ่งลุกขึ้นจากบัลลังก์ หากเป็นเช่นนั้น เราจำต้องตรวจสอบต้นกำเนิดของเขาใหม่ทั้งหมด ข้าเคยอยู่หมู่บ้านเล็กๆ ท่านลุงข้าเลี้ยงดูตั้งแต่เด็ก หลานอวินพูดแทรกขึ้น แต่ผู้อาวุโสมองเขาด้วยแววตาเคร่งขรึม เจ้าถูกลบความทรงจำบางส่วนออกไปแล้ว คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่ากลางใจหลานอวิน อะไรนะ ไปเหรินหันมองหลานอวินทันที เขาเองก็ไม่เคยได้ยินข้อมูลนี้ ผู้อาวุโสหญิงยิ้มบางๆ เจ้าคือผู้ถูกเลือกโดยมังกรฟ้าประถมกาล เจ้าจำเป็นต้องถูกปกป้อง แม้จะแลกมาด้วยความเจ็บปวด เจ้าถูกปิดผนึกความจำในวัยเด็กเพื่อความปลอดภัย หลานอวิงยืนนิ่ง สมองเต็มไปด้วยเสียงดังวุ่นวาย ความจริงที่เขาไม่เคยรู้กำลังถูกเปิดเผยทีละชั้น ข้าคือมังกร เจ้าไม่ใช่มังกร ผู้อาวุโสท่านแรกกล่าวเสียงหนักแน่น แต่เจ้าคือผู้สืบทอดสายเลือดของมังกรดึกดำบรรพ์ผู้ที่อาจเรียกสิ่งซึ่งถูกผนึกไว้ให้กลับคืนมาอีกครั้ง บรรยากาศเริ่มหนักอึ้งขึ้นเรื่อยๆ พลังในห้องดูเหมือนจะเต้นสะท้อนกับเลือดในกายของหลานอวิน ทุกอย่างที่เขาเคยรู้คือเพียงเปลือกนอกของโชคชะตาที่กำลังจะถูกเปิดออก ในคืนนั้น หลานอวินนอนไม่หลับ เขายืนอยู่บนระเบียงตำหนัก มองท้องฟ้าซึ่งเต็มไปด้วยดาว ดวงจันทร์ลอยเด่นเหนือศีรษะ พริบพรายแสงนวลเย็น ไปเหรินเดินเข้ามาอย่างเงียบงัน เจ้ายังตื่นอยู่ หลานอวินพยักหน้า เจ้ารู้มาตลอดหรือไม่ว่าข้าไม่ใช่คนธรรมดา ไปเหรินเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะตอบ ข้ารู้เพียงว่าเจ้ามีพลังที่น่าหวาดกลัว แต่ไม่รู้ว่ามากถึงเพียงนี้ หลานอวินยิ้มบางๆ ข้ากลัวมัน ไปเหรินยืนเคียงข้างเขา ดวงตาจ้องมองดาวบนฟ้า จงกลัว แต่จงอย่าหนีมัน เพราะเมื่อเจ้าหันหลังให้โชคชะตา เจ้าจะไม่มีทางเปลี่ยนมันได้
รุ่งเช้าวันใหม่ ณ ยอดตำหนักจักรพรรดิไร้ลักษณ์ สายหมอกจางหายไปพร้อมแสงแรกของวัน ดอกไม้หิมะเบ่งบานตามแนวระเบียง ลมหนาวพัดผ่านเบาๆ ทว่าความเย็นที่หลานอวินรู้สึก กลับไม่อาจเทียบได้กับสิ่งที่สั่นไหวในใจ เขาเดินตามไปเหรินไปยังห้องฝึกชั้นใน ซึ่งปิดไว้สำหรับศิษย์ขั้นสูงโดยเฉพาะ ที่นี่คือห้องทดสอบเลือดมังกร ไปเหรินเอ่ยขึ้นขณะเปิดประตูไม้แกะลายมังกรห้าเลื้อย เมื่อก้าวเข้าไป ภายในห้องโถงเต็มไปด้วยยันพลัง และหินอาคมเรืองแสงสีฟ้าเข้ม รูปปั้นมังกรหินขนาดยักษ์ตั้งอยู่กลางห้อง พลังงานจางๆล่องลอยเหมือนลมหายใจของสิ่งมีชีวิตที่หลับไหล เจ้าต้องยืนยันพลังในตัวว่าเป็นสายเลือดแท้หรือเพียงสิ่งปลอมแปลง หลานอวินพยักหน้าแน่น ดวงตาจริงจัง เขาก้าวไปยืนหน้าแท่นบูชา ยกฝ่ามือซ้ายขึ้น แตะลงบนหินศิลา ในวินาทีนั้น เสียงคำรามดังก้องไปทั่วห้อง รูปปั้นมังกรพลันเรืองแสงดังถูกปลุก แสงสีทองฟ้าพวยพุ่งรอบตัวหลานอวิน สะท้อนประกายสายฟ้า เสียงหัวใจของเขาดังร่วมกับแรงสั่นสะเทือน เลือดของเจ้าคือ มังกรสายพันธุ์แรกเริ่ม เสียงของผู้อาวุโสปรากฏในห้อง พร้อมร่างของทั้งห้าท่านที่เข้ามาล้อมวงพิธี เป็นไปไม่ได้ พันธุ์แรกเริ่มนั้นสูญสิ้นไปนับพันปี ผู้อาวุโสบางคนตะลึงงัน เจ้าไม่ใช่เพียงผู้สืบสายเลือด เจ้าอาจเป็นมังกรคืนฟ้าที่ตำนานกล่าวถึง คำว่า มังกรคืนฟ้าทำให้ทุกคนในห้องนิ่งงัน แม้แต่ไปเหรินก็เบิกตาเล็กน้อย มังกรคืนฟ้าคือผู้ที่ชะตากำหนดให้เชื่อมฟ้า ดิน และไฟ ชี้นำการล่มสลายหรือก่อเกิดใหม่ของยุทธภพ ผู้อาวุโสหญิงคนเดิมกล่าว หลานอวินถอนมือออก พลังแสงรอบตัวยังคงหมุนวน ดวงตาเขาเต็มไปด้วยความสับสน หากข้าเป็นเช่นนั้นจริง แล้วผู้คนที่ตามล่าข้าคือใคร พวกเขารู้เรื่องนี้ก่อนข้าเสียอีก ไปเหรินกล่าวเสียงเรียบ ศัตรูของเจ้าคือผู้ที่รู้ว่าเจ้าอาจเปลี่ยนสมดุลของโลกนี้ และพวกมันไม่ต้องการให้สิ่งนั้นเกิดขึ้น บรรยากาศเคร่งขรึมยิ่งขึ้น ผู้อาวุโสทั้งห้าเริ่มปรึกษากันเบาๆเป็นภาษาลับ สุดท้ายผู้อาวุโสใหญ่สุดหันมาหาหลานอวิน เจ้าจำต้องฝึกฝนขั้นเร่งด่วน และเข้าสู่เส้นทางสี่ทิศ เพื่อปลุกพลังแท้ให้ตื่นเต็มที่ เส้นทางสี่ทิศ หลานอวินขมวดคิ้ว คือเส้นทางฝึกฝนของมังกรโบราณ ครอบคลุมสี่วิถี เพลิง วารี สายลม และแผ่นดิน เมื่อเจ้าฝึกผ่านสี่เส้นทางได้ครบ พลังมังกรในกายเจ้าจะไม่อาจถูกสะกดหรือควบคุมโดยสิ่งใด เสียงระฆังลั่นขึ้นจากนอกตำหนัก เสียงเตือนจากยามเฝ้าปราการ ควันดำจากหุบเขาหลงเสวีย กองกำลังเงาสะบั้นเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง ทุกสายตาหันมามองหลานอวินพร้อมกัน ยังไม่ทันเริ่มฝึกศัตรูก็มาถึงประตูแล้ว ไปเหรินพูดพร้อมจับด้ามกระบี่ ผู้อาวุโสหันมาสั่งการ ไปเหรินพาหลานอวินเข้าสู่เส้นทางแรกทันที นั่นคือวิถีเพลิงที่เขาอาจรับได้เร็วที่สุด แล้วพวกท่านล่ะ หลานอวินถามขึ้น เราจะถ่วงเวลาพวกมัน พลังของเจ้าคือความหวังสุดท้าย หากเจ้าล้มทุกอย่างก็จะล่มสลาย หลานอวินเม้มปากแน่น ดวงตาสั่นไหวก่อนตัดสินใจ เช่นนั้นข้าจะไม่ถอยหลังอีกแล้ว ตัดภาพมาที่ กลางหุบเขาหลงเสวีย เปลวเพลิงสีม่วงดำลุกท่วมพื้นดิน ขุนพลเงาสะบั้นในชุดเกราะดำโบราณ ยืนอยู่กลางกองควัน หน้ากากมังกรบนใบหน้า เผยรอยยิ้มเย้ยหยัน มังกรฟ้ากลับมาแล้วงั้นหรือ ดี เช่นนั้นเราจะลบมันไปอีกครั้ง พร้อมกับตำหนักโบราณโง่งั่นนั้น เขาชูมือขึ้น แผ่พลังหมื่นพิษออกไป จนภูเขาทั้งลูกสั่นสะเทือน ด้านหลานอวิน ไปเหรินพาหลานอวินมายังประตูเพลิงด้านหลังตำหนักที่ซ่อนเส้นทางฝึกขั้นสูงสุดเอาไว้ ก้าวผ่านประตูนี้แล้วอย่าหันหลังกลับมาอีก ข้าเชื่อในเจ้า หลานอวินหันกลับมาสบตาเขา ข้าจะกลับมาพร้อมพลังที่สามารถเปลี่ยนทุกอย่างได้ และจะไม่ให้พวกเขาต้องสละชีวิตเพื่อตัวข้าอีก จากนั้นเขาก็ก้าวเข้าสู่ประตูที่ลุกโชติช่วงด้วยไฟแห่งการทดสอบ ม่านบทของตอนที่สี่ปิดลง พร้อมเสียงคำรามของมังกรในโลกที่เริ่มเปลี่ยนไป
อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ